สวัสดีครับผมก็พบกับผม BOSSER Monster kai นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนวงจร redstone นะครับ ซึ่งเป็นวงจร redstone ขั้นเบื้องต้นนะครับ พื้นฐานเลย ซึ่งวงจรนี้เออมันจะ คือผู้เล่น Minecraft นะครับ ควรจะรู้นะครับเออหรือว่าคนที่จะฝึกวงจร redstone ใหม่ๆนะครับ ควรจะรู้เลย อันดับแรกเลยนะครับ คือจุดกำเนิดไฟของเรา เราจะใช้เป็นสองอย่างหลักๆนะครับ ที่ผมเห็นนะครับคือจะใช้เป็นสองอย่างนะครับ คือ lever นะครับกับปุ่มนะครับ โอเคเรามาเริ่มที่ lever ดีกว่านะครับ lever นะครับสามารถส่งไฟจากตรงนี้ได้ จะเป็นไฟค้างตลอดนะครับ พอเรากดเปิดปุ๊บ เห็นไหมมันจะเป็นไฟค้างตลอด และให้ทายว่าเออ redstone นี่มันจะไปไกลถึงกี่บล็อกนะครับ ให้ทายให้ทายอ่ะอ่ะดูมันจะเริ่มจางลงเรื่อยๆนะ คือไปไกลได้สูงสุด สิบห้า บล็อกนะครับ ไฟมันจะหมดนะครับ พอมาถึง สิบหก บล็อกปุ๊บ อ้าว ไม่มีพลังงานแล้ว แต่สิ่งที่จะช่วยให้เพิ่มได้ก็คือ repeater นะครับ repeater สามารถวางปุ๊บ แล้วมันจะสามารถส่งกระแสไฟได้เป็นอันแรกเลย ตรงนี้เป็น หนึ่ง แล้วก็เริ่มนับไปจนถึง สิบห้า นะครับ โอเค ขั้นแรกก็จะประมาณนี้เนาะ มาดูทางด้านของปุ่มกันบ้างนะครับผม ปุ่มนะครับคือปุ่มไม้กับปุ่มหินนะครับ มันจะมีสองอันนะครับ ซึ่งปุ่มไม้กับปุ่มหินมันมีระยะเวลาไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะกดให้ดูก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมกดปุ่มไม้ให้ดูก่อนแล้วผมจะกดปุ่มหินตามนะครับ ปึ๊บปึ๊บ สังเกตว่าทั้งๆที่ผมกดปุ่มไม้ก่อน แล้วค่อยกดปุ่มหิน แต่ปุ่มหินกลับเด้งขึ้นมาก่อน คือระยะเวลามันจะไม่เท่ากันนะ มันจะ อันนี้มันจะสั้น ไฟมันจะสั้นกว่าปุ่มไม้อยู่นะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ แล้ววิธีทำให้เออปุ่มนี่เป็น ปุ่มนี่เป็นไฟค้างตลอดคล้ายๆกับ lever นะครับ เราจะใช้สูตรนี้นะครับ ซึ่งมันก็มีหลายสูตรมากๆเลยนะครับ ที่จะทำให้ปุ่มนะครับเป็นไฟค้าง ซึ่งผมแนะนำสูตรนี้นะเพราะว่ามันง่ายดีนะครับ ซึ่งเราให้ใช้เป็นวงจรของ dropper นะครับ วงจร dropper ใช้เป็น comparator ตรงนี้ ตรงนี้เป็น hopper หันหน้าลงเข้ากับ dropper ตัวนี้ dropper ตัวนี้หันหน้าขึ้นแล้ว dropper ตัวนี้หันหน้า เพื่อให้มันยิงมาทางนี้ให้มันหล่นเข้า hopper ตรงนี้ต้องวางเป็นบล็อกนะครับ เพื่อให้ตรงนี้มันยิงแล้วมันมาติดบล็อกแล้วก็ลงไปหา hopper นะครับ ซึ่งหลักการทำงานของมัน พอเรากดปุ่มนะครับ ของที่อยู่ตรงนี้มันจะถูกเด้งขึ้นมาตรงนี้ว่า dropper นะครับ เมื่อโดนไฟมันจะทำการส่งของปุ๊บบล็อกตรงนี้มีไฟทำให้ dropper ตรงข้างล่างดีดของขึ้นมาปุ๊บพอตรงนี้โดนด้านล่างดีดของขึ้นมาปุ๊บตรงนี้มี item ทำให้ตรงนี้ส่งกระแสไฟได้นะครับโอเค ส่งกระแสไฟได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นกระแสไฟที่ค่อนข้างสั้นมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเพิ่มได้เหมือนตรงนั้นนะครับ repeater ปุ๊บก็จะกระแสไฟเต็มๆเลย โอเค แล้วพอเรากดอีกครั้งนะครับ ของที่อยู่ตรงนี้ครับ มันจะยิงมาติดกับบล็อก แล้วก็จะหล่นลงไปโดน item hopper ปุ๊บ แล้วมันก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กดขึ้นไปข้างบน กดอีกที กดอีกทีก็จะลงมาตรงนี้ครับ โอเค เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้เป็นการตัดไฟนะครับ ซึ่งมันจะ เขาเรียกว่าวิธีแก้ไฟนะครับ ให้ไฟมันไม่ชนกัน นี่ครับ เราสามารถตัดไฟได้ เดี๋ยวผมขอเอาบล็อกมาก่อน นี่ครับ พอไม่มีบล็อกปุ๊บไฟมันจะขึ้นได้ จึ๊บหมดเลย พอมันมีบล็อกกั้นไว้ แล้วไฟตรงนี้มันจะยิงเข้าบล็อกตรงนี้ มันจึงไม่สามารถเข้าตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นการตัดไฟนะครับ ที่ที่คนส่วนใหญ่เลือกจะใช้มันนะครับ เพราะหลายๆวงจรจรนะครับ มัน จะทับกันมากเลยนะครับ redstone ตรงนี้ แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคือ จากจุดกำเนิดไฟที่เรา วางจุดกำเนิดไฟบนบล็อก มันจะสามารถส่งไฟได้ จาก redstone ตรงนี้ครับเป็น เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ตรงนี้ครับเป็นบล็อกเต็ม ซึ่งเราวางรีเวอร์ตรงนี้ พอเรากดปุ๊บ มันจะส่งไฟได้ทั้งหมดเลย ข้างบนก็ ส่งข้างๆรอบๆรีเวอร์ ตรงนี้ก็โดนไฟ พอเรากดปุ๊บบล็อกตรงนี้มันจะโดนไฟทำให้เออไอ้เจ้า redstone ตรงนี้มันโดนไฟด้วย ก็จะทำให้บล็อกตรงนี้มีไฟตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอเคมาดูที่ตรงนี้กันนะครับ ซึ่ง พอเรากดนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น slab พอเรากดปุ๊บไฟมันขึ้นได้ ไฟมันสามารถขึ้นได้ แล้วพอเรากดตรงนี้ปุ๊บ อ้าว ไฟมันลงข้างล่างไม่ได้ นี่ก็เป็นคุณสมบัติของ slab นะครับ ซึ่งสังเกตว่า slab นะครับ มันจะไม่มี redstone ที่โยงลงมาเหมือนกับไอ้เจ้าบล็อกกระจกตรงนี้นะครับ ซึ่งบล็อกกระจกนี่สามารถขึ้นได้ ลงได้ ซึ่ง slab นี่เอามาทำอะไรได้ เอามาทำไม ซึ่งมันก็ คำตอบมันง่ายๆมากเลยครับ เอามากันไฟนั่นเอง ซึ่ง slab ไม่สาไฟไม่สามารถเข้าบล็อก slab ได้ เราจึงเอาบล็อก slab มา แล้วบล็อก slab นะครับ สามารถต่อไฟขึ้นไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู มันสามารถต่อไฟขึ้นไปได้จริงๆนะครับ ปึ๊บ ต่อไฟขึ้นไปแบบนี้ มันก็จะสามารถต่อไฟขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ สูงขึ้นไปเรื่อยๆตามที่เราต้องการ แต่ว่า ไฟที่เราจะทำให้มันลงมันลงไม่ได้ แต่บล็อกกระจกก็สามารถไต่ขึ้นไปได้เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับ slab แต่ มีคุณสมบัติก็คือไฟมันสามารถขึ้นได้แล้วก็ลงได้นะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ มาดูอันนี้นะครับ ซึ่งเป็น repeater นะครับ พอเรากดปุ๊บ repeater อ่ะมันจะมีไฟซึ่งระยะเวลามันแทบจะไม่แตกต่างกับ redstone ปกติเลย redstone ปกติ ซึ่ง redstone ปกติไฟมันจะไปเร็วกว่า repeater มันจะช้ากว่าอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับ จากที่ผมคำนวณมา แล้วมาดูขั้นตอนตรงนี้ครับ ซึ่ง repeater นะครับ มันสามารถปรับระดับความช้าได้นะครับ ตามที่เราต้องการ ซึ่งเรากดปุ๊บตรงนี้ ไฟมันกว่าจะไปถึงเห็นไหม แป๊บเดียวนะ ถ้าใครมองทัน แล้วตรงนี้ก็ปรับได้ แล้วพอดับมันก็จะดับช้า ปุ๊บ ดับช้า ซึ่งจะต่างกับ redstone ปกติ จึบจึบโอเคนะครับ ประมาณนี้ แล้วอันนี้นะครับก็สามารถทำได้เหมือนกัน ซึ่งเป็น อันง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับนะครับ ถ้า redstone มันเป็นแบบนี้ แล้วมันมีไฟนะครับ เช่นไฟอยู่ข้างบน อยู่ข้างบน ตรงนี้เป็นบล็อก แล้วตรงนี้ทำงานปุ๊บ สังเกตว่าตรงนี้มันจะมีไฟ ผมจะบอกง่ายๆเลยนะครับ คือถ้า redstone มันเป็นแบบนี้ คือมันมีสี่ทิศ มันโยงเป็นสี่ทิศนะครับ จึบจึบจึบแบบนี้ ไฟมันจะสามารถเข้าได้ทั้งสี่ทิศเลย เดี๋ยวผมทำให้ดู ไฟมันจะสามารถเข้าบล็อกได้ทั้งสี่บล็อก แล้วมันสามารถส่งเลสกระแสไฟ redstone ได้ ทั้งหมดเลยนะครับทำงาน แต่ถ้ามันชี้ แบบนี้ ไฟมันก็จะเข้าได้แค่ตรงนี้นะครับ โอเค นี่เป็นขั้นตอนทริคขั้นตอนง่ายๆนะครับ ซึ่งก็ควรจะรู้กัน ว่ามันเป็นพื้นฐาน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็น redstone ปุ๊บ ชี้ไปโดนไฟตรงบล็อกตรงนี้มีไฟทำให้ repeater ตรงนี้ทำงาน ทำให้บล็อกตรงนี้ก็มีไฟด้วยนะครับ จึ๊บแบบนี้ โอเค เห็นไหม จากตรงนี้ส่งไฟได้ไปถึงตรงนี้เลย โดยใช้ระยะเวลาสั้นๆ แต่ใช้เป็นบล็อกกั้นนะครับ ซึ่งมันจะไม่เสียพลังงานไฟ พลังงานไฟแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะเสียพลังงานไฟโดยที่กว่าไฟมันจะไปถึง มันก็อาจจะหมดแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้สามารถส่งไฟเข้าบล็อก ใส่กับ redstone แล้วเออไปโดนบล็อกตรงนี้ได้ โอเค เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ซึ่งมันจะสามารถเข้าบล็อกได้ เหมือนที่ผมบอกนะครับ โอเค ทำไมตรงนี้มันทำงานได้นะครับ ผมจะบอกเลย ตรงนี้มีไฟใช่ไหมครับ ไฟตรงนี้ทำให้ redstone ตรงนี้มีไฟ ตรงนี้ redstone ตรงนี้มีไฟทำให้บล็อกตรงนี้มีไฟ จึงสามารถส่งกระแสไฟไปให้ repeater ได้ repeater ส่งกระแสไฟไปให้บล็อกตรงนี้ บล็อกตรงนี้มีไฟทำให้ redstone ตรงนี้ก็มีไฟตาม แล้วทำให้ redstone ตรงนี้มันไฟเข้าบล็อกตรงนี้ เพราะตรงนี้มันเป็นสี่ทิศใช่ไหมมันก็จะเข้าตรงนี้ด้วย แล้วก็จะเข้า repeater เข้าบล็อก ตรงนี้เข้าได้ ต่อไปเรื่อยๆก็ทำได้นะครับ โอเค ซึ่งเรามาดูบล็อก redstone นะครับ บล็อก redstone สามารถนำไฟได้ โดยแค่เราเอามาวาง ไฟมันก็จะค้างแบบนี้ตลอด พอเราทุบออกมันก็จะหมดกระแสไฟ โอเค เรามาดูส่วนของ piston กันบ้าง piston คือเป็นวงจร redstone หลักๆเลยนะ ที่คนส่วนใหญ่จะใช้กัน อันนี้จะเป็น piston ปกตินะครับ ซึ่งจะผลักไปปึ๊บปึ๊บปกติ ถ้าเราเอาบล็อกมาผลักไปปึ๊บ แต่มันจะไม่ผลักกลับเห็นไหม แต่ถ้าเป็น sticky piston นะครับ หรือลูกสูบเหนียว มันจะผลักไปปุ๊บ แล้วก็จะผลักกลับด้วย โอเคแบบนี้ครับ แล้วมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็น เรื่องเกี่ยวกับ redstone torch ถ้ามีไฟเข้าบล็อกบล็อกนั้น redstone torch จะทำการดับ แต่ถ้าไม่มี redstone torch torch มันจะติดไฟนะครับ ซึ่งมันจะทำงานตรงข้ามกันเลยนะครับ ดู ตรงนี้มีไฟ ตรงนี้มีไฟใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้ไม่มีไฟ พอเรากดปุ๊บ ตรงนี้มีไฟ ตรงนี้ไม่มีไฟ นี่ครับคือหลักการของ redstone torch อ่ะ อันนี้แถม แถม แถม คืออันนี้นะครับ มันเป็นบั๊กของเกม Minecraft ที่มายาวนานมากๆแล้วนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบนี้ปุ๊บ มันไม่ควรจะเป็นไปได้นะครับ ที่แบบ redstone torch นี่ มันจะ มันจะแบบติดอยู่กับ piston แต่ piston มันไม่ใช่บล็อกเต็มใช่ไหมครับ มันไม่ใช่บล็อกเต็มแต่ redstone torch มันก็ไม่ควรจะดับได้นะครับ โอเค ซึ่งมันก็เป็นบั๊กนี่เอง ต่อมาตรงนี้ ก็ทำได้ แค่ piston ตรงนั้น piston ตรงที่ redstone torch อยู่ตรงนั้น มันผลักออกไป มันก็จะดับนะครับ โอเค ง่ายๆเลยนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะมีสาระหน่อยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like ถ้ากด subscribe จะเป็นอะไรที่ขอบใจมากๆเลยนะครับ กดกระดิ่งด้วยยิ่งดีนะ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ โอเค คลิปหน้าผมจะทำเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปหน้าผมอาจจะทำเกี่ยวกับวงจรคล้ายๆแบบนี้อีก อาจจะเป็นพวก comparator พวก hopper dropper item ที่ส่งของนะครับ โอเคก็น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปตรงนี้เลยนะกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผมยูว้าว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 